แฟนบอลไทยประท้วงประกาศไม่ไปเชียร์ทีมชาติที่สนามซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม เข้าสู่พายุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ เรารู้สึกขุ่นเคือง เราจะไม่เหยียบสนามกีฬาใดๆทั้งสิ้น เพียงคืนเดียว ฟุตบอลไทยก็พังทลายลงอย่างย่อยยับ เมื่อแฟนบอลอุลตร้าส์ไทยแลนด์หลายพันคนออกมาเดินขบวนประท้วงบนท้องถนน ชูป้ายประท้วง และประกาศคว่ำบาตรการแข่งขันฟุตบอลซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ของทีมชาติไทย เหตุผลที่คนไทยโกรธแค้นขนาดนี้ไม่ได้มาจากแค่ตั๋วเข้าชม ไม่ใช่แค่ที่นั่งชมการแข่งขัน แต่มันคือความรู้สึกเหมือนถูกทรยศหักหลัง กฎระเบียบใหม่ การซื้อตั๋วต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน UltrasThailand เรียกสิ่งนี้ว่ามาตรการที่ละเมิดเสรีภาพพลเมือง และความเสี่ยงต่อการรั่วไหลของข้อมูลในยุคที่การโจมตีทางไซเบอร์ทวีความรุนแรงขึ้น การจัดวางอัฒจันทร์ที่ไม่เหมาะสม พื้นที่ด้านหลังประตู ซึ่งอุลตราสร้างพายุเสียงพิเศษ ถูกมอบให้กับแฟนบอลทีมเยือน พวกเขามองว่านี่เป็นฟางเส้นสุดท้าย การจัดวางที่ไม่สมเหตุสมผล ดูหมิ่น ทำลายความได้เปรียบในสนามหญ้า อุลตราสประกาศว่าเราจะเชียร์ทีม แต่เชียร์จากนอกสนาม ห้ามเข้าสนาม ห้ามสร้างบรรยากาศที่บ้าคลั่ง ห้ามโบกธง ห้ามตีกลอง ห้ามร้องเพลง ของเพลงชาติบนอัฒจันทร์แล้วนั่นหมายความว่าอย่างไร อัฒจันทร์อาจว่างเปล่า ทีมไทยได้สูญเสียอาวุธทางจิตวิญญาณหมายเลขหนึ่งไปแล้ว ภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่กำลังเผชิญวิกฤตการณ์ร้ายแรงบนผืนแผ่นดินไทย